ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ Gold Master ครับ เรื่องราวที่พี่เล่าให้ผมฟังเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับกับแค่เงิน100 บาทที่ยืม ถึงจะต้องไล่ออกจากงานเลยเหรอครับ ไม่มีเงินสักบาทเลย อยากให้ผมไปช่วยดูสร้อยให้ และถ้าผมไม่ได้ไปวันนี้ พี่บอกว่าพี่คงจะกินได้แค่น้ำเปล่าที่เหลือครึ่งแกลลอน โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Gold Master นะฮะห่างหายกับการบันทึกเทปทำคลิปไปนานมากเลยทาง Gold Master เนี่ยวันนี้ก็เลย มาทำคลิปนะฮะพอดีมีเคสตัวอย่างนะฮะก็คือคุณพี่เขาติดต่อเข้ามาทาง LINE ID ของ Gold Master เนี่ยฮะ ว่าให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยหรือว่าช่วยคิดหน่อยว่า คุณพี่เขามี2จิต2ใจฮะว่าควรจะขาย หรือว่าอยากจะจำนำเพราะว่าจริงๆอ่ะเสียดายมากทีเนี้ยก็เลยเกิดมาเป็นคลิปฮะเพราะว่ามันมีเรื่องราวมีประเด็นเนี้ยตัวผมกำลังขับรถอยู่ก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมกลับมาแล้วก็ เดี๋ยว โทรไปหานะฮะผมก็เลยอยากจะมาบันทึกคลิปการโทรไปหาอันนี้ผมก็ยังไม่ได้โทรคุยกับคุณพี่นะฮะแค่คุยกันผ่านทาง LINE ID เท่านั้นนะฮะทีเนี้ยเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราติดตามไปพร้อมๆกันแล้วกันเพราะว่าผมกำลังจะโทรหาคุณพี่เขานะฮะ อ่ะผมกดโทรแล้ว รอรับสายก่อนนะฮะ
ฮัลโหลครับพี่
สวัสดีครับพี่
ผม
ที่โทรมาถามเรื่องที่ไลน์มาถามเรื่องทองนะครับพี่ส่งรูปมาให้ผมละ
ครับ
พี่อันเนี้ยผมดูจากรูปแล้วเดี๋ยวผมถามเบื้องต้นก่อนว่า
ครับ
อันนี้ซื้อมาจากร้านทองหรือว่าไงฮะประวัติอะไรเงี้ยครับพี่ ประมาณว่าคุณพี่ทราบไหมว่ามันเป็นของแท้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมให้คุณพี่ดูตัวเลขมันไม่เห็นเนาะ
อ๋อถ้า แหวน ใช่ครับ
ทีนี้ก็ไม่ทราบแหละครับแต่ทราบไหมฮะหรือว่าตัวแฟนคุณพี่บอกไหมฮะว่าเอ้ยอันนี้เป็นของแท้อะไรเงี้ย
ก็บอกครับผม
บอกว่าแท้ใช่ไหมฮะเป็นทองแท้
ครับ
ทีเนี้ยจากดูตะคงตะขออย่างเงี้ยมันจะเป็นทองประเภททองนอกครับพี่ ทีนี้ถ้าจะนาคหรือไม่นาคเนี่ยเดี๋ยวมันต้องไปดูอีกทีแต่เนี้ยผมให้คุณพี่ดูไอ้ตัวเลขที่ตอกไว้อะคุณพี่ไม่เห็นถ้าเห็นเนี่ยผมระบุได้เลยว่าเอ้ยทองกี่เค อะไรอย่างเงี้ยราคาอะไรเท่าไหร่แต่ที่คุณพี่ซูมตัวเลขมามันไม่เห็นแล้วก็จะเห็นรูปแหวนอีกวงหนึ่งเหรอครับ
อ๋อครับ ไอ้ตัวนั้นเป็นตัวเลข 18K ครับเนื้อ 18K ครับ
ตัวแหวนเหรอครับตัวแหวนปาโมด 18K เหรอครับ
ครับ ครับผม
อ๋อตัวแหวนเนี่ยผมดูว่ามีความใช่นะทองเนี่ยมีความใช่ทองแล้วก็มีประดับด้วยไม่ใช่เพชรนะฮะไอตัวหัวมันเป็นพลอยเนื้ออ่อนเขาเรียกว่าพลอยซีแซดอะไรเงี้ยก็เป็นพลอยฮะเรื่องราวเป็นไงคุณพี่เห็นคุณพี่เล่าให้ผมฟังแบบ อะไรเงินไม่มีติดตัวพี่มันขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆพี่ว่า ลูกไอ้ไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูกเรียนออนไลน์ด้วยครับ
ครับ
แล้วก็ส่งไปให้ลูกแล้วก็ ผมกะจะวันที่18นี้ก็ทำงานพร้อมกับแฟนเนี่ยก็เลยแบบ
ประเด็นคือคุณพี่อยากจะขายหรือจำนำเนี่ยอันเนี้ยเรายังคุยกันไม่จบ
จำนำครับพี่เพราะว่า ไม่อยากขายครับพี่เพราะว่า
ไม่อยากขาย
ของแฟนครับแล้วก็แม่เขาให้มาด้วยครับ
ฮะทีเนี้ยมันเดี๋ยวนี้ผมก็เลย กับตอนที่ผมขับรถอยู่ผมก็คิดนะว่าเฮ้ย มันจำนำกับขายเนี่ยมันต่างกันยังไงผมควรอธิบายให้คุณพี่ฟังว่า มันต่างกันแบบนี้แบบนี้ ไอ้จำนำนะฮะพี่ถ้าในแง่ของการจำนำจริงๆอะคุณพี่อาจจะไม่ต้องจำนำกับผมก็ได้นะเดินไปตามร้าน รับจำนำนะแล้วก็แบบว่าไปขอ2วงเนี่ยจะใช้เงินเท่าไหร่เห็นคุณพี่บอกว่าใช้เงินแค่หลักไม่กี่พันมันจะอยู่ได้ครึ่งเดือนเหรอครับอะไรเงี้ยพี่
โอ้ผมซื้อมาม่าตุนไว้แล้วก็นั่นแหละยาวเลยพี่
เห็นคุณพี่บอกต้องการ 2,500 ไอตัวสร้อยนะจะบอกอันนี้ผมไม่เห็นแหวนนะตอนแรก
นั่นแหละครับ
ตัวสร้อยก็แค่ตัวสร้อยอ่ะ
ครับ
คือจริงๆอะผมว่าถ้ามันเป็นทองที่ผมไม่รู้ว่ากี่เคไงแต่ถ้าเป็นทองที่
ไม่ ครับ
มันก็ควรจะอยู่ราคาประมาณนั้นน่ะ 2,500 3,000 แต่ตอนแรกอะผมนึกว่าเอ้ยมันเป็นนาค แล้วคุณพี่บอก50ตังค์แต่ผมดูแล้ว50ตังค์เนี่ยมันก็หมิ่นเหม่มันน่าจะอยู่ ใกล้เคียงอะประมาณว่าใกล้เคียงอะใกล้เคียงแต่ถ้าเกิดมันเป็น
ครับ
9K อะไรพวกนี้ราคามันก็จะต่ำกว่านาคหน่อย
พี่
นิดเดียว
พี่ถ้าผมไว้ไอ้ แหวนกับสร้อยอะไว้กับพี่อะแค่ไอ้2,500นะพี่ได้ไหมถ้าสิ้นเดือนเงินเดือนผมออกผมก็ไปไถ่คืนอ่ะเพราะว่าผมไว้ใจแล้วพี่คิดดอกมากกว่าเก่า
อ่ะ
นิดนึงมากเอออันนี้ก็ได้พี่
อันนี้ผมถามหน่อย พี่เจอผมที่ไหนพี่เจอผมที่ไหนในคลิปหรือว่าอะไร พี่รู้จักผมเบอร์ผมได้ไง
ไม่ผมกด ไอ้ search ดูในเนี่ยในเน็ตนี่แหละครับผม
ครับอ๋อแล้วก็เจอเนาะ
นั่นแหละครับ
ทีเนี้ยงั้นผมอธิบายคุณ
search ดูในเน็ตกับพี่ก็คนแรกเลย
<laughs> โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจทีเนี้ยพี่ผมอธิบายนิดนึงหลักการจำนำกับ ขาย ถ้าสมมุติขายแน่นอนมันเกินเงินที่คุณพี่ต้องการแน่ก็
ครับ
2,500 ไอเนี่ยมันเกินไปแน่แต่ผมยังไม่ทราบน้ำหนักแต่ผมคิดว่ามันก็คงเกิน 5,000 แหละ แต่เนี้ยคุณพี่เลือกจำนำอ่ะเลือกการจำนำอ่ะมันมีดอกเบี้ย
ครับ
แต่เนี้ยก็คือดอกเบี้ยตามที่สมมติคุณพี่ไปเดินเข้าร้านรับจำนำนะ
ครับพี่ ครับ
1.25 ก็คือ 1,000 เอ้ย100เสีย 1.25 ต่อเดือนนะพี่
ครับ
1,000 ก็ 12 บาท 50 12 บาท 50 2,000ก็ 20 กว่าบาท30กว่าบาทอย่างเงี้ยถ้ามันก็คงไม่เกินราวๆดอกเบี้ยก็คงไม่เกิน50
ครับผม
บาท แต่ทีเนี้ย
ครับ
มันมีเรื่องของระยะเวลาคุณพี่แต่ถ้าคุณพี่คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวผมทำงานแล้วผมไปเอาคืนมาเพราะว่าที่พี่บอกว่าเป็นของแฟนใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อคือไม่อยากเสียมันไปแล้วเดี๋ยวจะเสียใจอะไร
ครับ
เห็นบอกแฟนเป็นของแม่ด้วยครับ
แล้วก็ไอ้แหวนนี่แม่ยายเขาให้กับแฟนมาด้วย
อ๋อครับครับครับโอเคครับพี่
ครับ นั่นเลย
ก็สำหรับผมอ่ะ
ก็ตอนนี้ค่ารถไม่มีอ่ะพี่เดินไปร้านตรงไหนก็ไม่มีอยู่แชลบมาพี่แล้วร้านทองไม่เปิดไม่อะไรเลยนะพี่แล้วคือ
อ่ะผมถามพี่บอก
ออกไปมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็20แล้วพี่
คือพี่ไม่มีเงินออกไปที่ไหนได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับพี่
ตอนนี้ก็คือประทังโดยการแบบกินที่ซื้อเก็บไว้มาม่าฮะ
อันนี้ไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มีเลยครับ
โอ้
มีแค่น้ำครับพี่
แสดงว่า เอาง่ายๆถ้าสมมุติคุณพี่คุยกับผมตกลงไม่ได้เนี่ยคุณพี่ก็คงหาทางออกยากถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับวันนี้ก็คงอดข้าวเย็นนะพี่กับแฟนกินแต่น้ำ
โอ้นี่อยู่กันกี่คนครับพี่ อยู่กันกี่คนครับ
อ่าตอนนี้ลูกส่งบ้านนอกไปก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีข้าวไม่มีอะไรกิน
อ๋อ เอางี้ก็คือสองคนกับแฟน
แล้วก็งานก็แตกเนี่ยครับ
อยู่กันสองคนกับแฟนเริ่มงานวันที่18
ครับ ครับผม
เริ่มงานใหม่หรือว่าหยุดสงกรานต์หรือว่ายังไงพี่
อ๋ออันนี้เริ่มงานใหม่ครับเพราะว่าผมตอนนั้นกับแฟนทำแคทเทอริ่งแล้วก็ มันโดนโควิดมา2 ปีแล้วอะพี่คือมัน
อ๋อ
มีแต่เสียกับเสียแล้วก็โอ้ยจำนองที่มันนอกมา ลงทุนกันก็ เจ๊งไปหมดนะพี่ทำกับแฟนแล้วก็
ครับ
มัน ล้มละลายอะมันไม่ใช่ล้มละลายเลยกะจะสู้สู้ใหม่อะสู้กับแฟนเลย
ครับพี่
เอาเป็นลูกจ้างเขาดีกว่าพี่ เอาไปเรื่อยๆดีกว่าครับให้แต่ส่งลูกเรียนจบอะพี่
อืม ครับพี่ จริงๆพี่กับผมอยู่ไม่ไกลครับพี่พี่กับผมอยู่ไม่ไกลครับ
รับสองอย่างไปเลย หรือพี่ช่วยผมอะไร
อะไรนะพี่
พี่เอาผมไว้กับพี่สองอย่างไปเลยผมเอาแค่2,500เลยพี่ตกเท่าไหร่ก็ได้สิ้นเดือนนี่500หรือ600-700พี่คิดไปเลยว่าพี่ช่วยผมแล้วอด
โอ้ยพี่เกินไป บ้า 2,500พี่จะมาให้ดอก500มันเป็นไปไม่ได้พี่ตายโอ้โหขูดเลือดขูดเนื้อกันเกินไปพี่
อดแน่นอนพี่
นั่นแหละคือ
โอ้โห
เอางี้แล้วกัน
ผมไม่รู้อ่ะพี่นะ
ผมอะให้พี่ ก็คือเอาตามกฎของแบบเหมือนเสมือนโรงรับจำนำเลยดีกว่าแต่เนี้ยถ้าพี่มีปัญหาอะไรพี่คุยกับผมได้นะผมไม่ได้ตึงเท่าโรงรับจำนำ
ครับ
ผมก็จะคิดดอกเบี้ยพี่
ครับ
1.25 เท่าโรงรับจำนำครับพี่อย่างพี่บอกว่า 2,500นะอย่างคุณพี่บอกว่า2,500ดอกเบี้ยก็คูณไปก็คงไม่เกิน50
โอ้ขอบคุณมากครับผม
บาทผมไม่ได้กดเครื่องคิดเลข้
โอ
ผมเข้าใจสิ่งที่ไอ้นี่
แฟน
แล้วอีกอย่างนะพี่
แฟน โดนไล่ออกที่เพราะไปยืมเงินเขา100ที่ทำงาน
ทำไมอ่ะ
เมื่อ 2 เดือนที่แล้ว
มันเกินไป
พระราม 3นี่ผมน้ำตาตกเลยผมไม่เคยกล้าที่จะไปยืมเงินใครอะไรในกรุงเทพนี่เลยพี่
ยืมเงินคน100โดนไล่ออก
ครับผม โดนไล่ออกเลยครับ
เฮ้ย
ว่าน่าสงสารนี่นะครับ
อีแค่เรื่องแค่
ผมก็กลัวไม่กล้าไปทำงานก็ไม่อยากจะยืม เวลาจะกินข้าวเงี้ยค่ารถเงี้ยพี่คิดดู18ถึงสิ้นเดือนเนี่ยแล้วถ้าผมไม่มีอะไรเลยผมไปยืม
อ่า
มันดูไม่ดีแล้วอะพี่การยืมอะ
ครับ
ลูกชายกับลูกสาวเราก็ต้องสู้ให้เขาเลยพี่
อืม
โอ้ยแต่พี่พูดเลยโอ้ยพูดกับพี่สบายใจเลย <laughs>
อ่า
หมดของแฟนมาหมดแล้วพี่หมดพูดเลย
สู้กันไปครับพี่เศรษฐกิจแบบนี้ โอ้โหเคสพี่ ผมเลยขอคุยไงโทษทีนะที่ผมคุยยาวหน่อยพี่โทษทีนะ
ครับ
เอ้ยผมแบบ
ดีแล้วพี่ผมกำลังเครียดเลย
ผม ผมขับผมระหว่างทางที่ผมขับรถที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจอดรถครับผมก็คิดเรื่องคุณพี่นะเฮ้ยที่มันติดใจเรื่องแบบว่าคุณพี่บอกแค่20 บาทผมยังไม่มีในกระเป๋าเลยอะไรเงี้ย
พูดตามตรง
ครับ พี่อยู่ที่ไหนครับ
ต้อง 2 บาทกรอกน้ำก็หมดนะพี่
พี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่แช่มนิมิตซอย4ครับ
ชะแลมครับ ชะแลมนิมิตซอย4เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขับมอเตอร์ไซค์ไปหาพี่ ก็เราคุยจบกันแล้วนะฮะเราคุยจบกันแล้วเดี๋ยวผมจะ เดินทางไปดู สร้อยเส้นเนี้ยฮะ ทีเนี้ยเราก็จบกันว่าคือคุณพี่เขาอยากจำนำแต่จริงๆต้องออกตัวก่อนนะฮะร้านผมจะไม่ได้รับจำนำนะฮะ ร้านผมจะไม่ได้รับจำนำก็คือจะซื้อขาดไปเลยฮะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้มีทุนเยอะแยะเหมือนโรงรับจำนำนะฮะที่จะต้องมาเก็บของหรือว่าซื้อสร้อยซื้อทองให้ลูกค้าเนี่ยฮะ เราจะไม่มีทุนขนาดนั้นฮะทีเนี้ยเราก็งานหลักของเราจะซื้อขาดไปเลยฮะแต่คุณพี่ท่านนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นกรณีพิเศษแล้วกันเป็นกรณีพิเศษที่แบบว่า คือช่วงชีวิตหนึ่งที่ลำบากนะฮะช่วงชีวิตหนึ่งที่ลำบากผมก็ พอจะช่วยได้นะฮะพอจะช่วยได้ซึ่งจริงๆอ่ะมูลค่าของที่คุณพี่มาจำนำอ่ะมันเกินกับ 2,500 ที่คุณพี่เขาอยากได้อยู่แล้วแต่คุณพี่เขาเดือดร้อนแค่ตรงนี้นะครับเขาเดือดร้อนแค่ตรงนี้ ทีเนี้ย เรื่องที่จะเดินทางไปจำนำกับโรงรับจำนำอันนี้สามารถทำได้นะฮะ แต่เนื่องจากวันนี้เป็นยังติดวันหยุดเทศกาลวันสงกรานต์อยู่นะคุณพี่เขาแบบปิดหมดเลยนะฮะ ก็อยากจะไปช่วยเหลือคุณพี่เขาจริงๆครับจริงๆจากใจนะฮะ ถ้าวันนี้ผมไม่ไปนะฮะคุณพี่เขาอาจจะเหมือนที่บอกครับอาจจะยังไม่ได้กินอะไรเลยด้วยซ้ำยังไงไปติดตามต่อแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับ โอเคครับเพื่อนๆชาว Gold Master ฮะตอนนี้ผมก็ เดินทางมาใกล้กับ จุดนัดนะฮะที่คุณพี่เขานัดไว้คือชะแลมนิมิตนะฮะก็แถวๆย่าน เจริญกรุงนะฮะเจริญกรุงนะฮะคุณพี่เขานัดไว้ ชะแลมนิมิตซอย4เดี๋ยวผมไปถึงหน้าซอย4เดี๋ยวผมโทรหา ก่อน อ้าวนี่ไงซอย4โอเค เดี๋ยวผมจอดรถ หน้าซอย4แล้วเดี๋ยวผมโทรไปหาพี่เขากัน โอเครถว่างแล้วไป ปึ๊บ จอดตรงนี้ก่อนหลบแดด โอเค ปึ๊บ โทรไปหาคุณพี่เขากันครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับผม
พี่ผมอยู่แชล่มนิมิตซอย4แล้วครับไปไงต่อครับพี่
ครับครับเดี๋ยวผมออกไปครับผม
ผมให้ผมรออยู่หน้าซอยนะที่มันเหมือนแบบจอดรถได้ซ้ายขวานะ
อ่าครับผม
ใช่ไหมโอเคโอเคได้
ครับ
อยู่ตรงป้ายซอยเลยนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เหมือนมีคนวิ่งมาอ้าวครับ โอเคผมเจอคุณพี่เขาแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเข้าไปที่ห้องไหมครับ
ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าผมเตรียมตรงนี้ได้พี่ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับเพราะว่าอุปกรณ์ดูไม่มีอะไรมากเลย
เอา ในเนี่ยนะพี่
ได้ครับ มาไม่นานมาไม่นานผมไม่ไกลครับผมอยู่ กัลปพฤกษ์นี่เอง
อ๋อครับ
สร้อย ก็นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนถ้าเกิด2ชิ้นนี้ไม่ใช่เอาไงในชีวิตเนี่ยพี่
ไม่รู้ว่าแบบ
โอ้โห
ไปเลยโอ้
เฮ้ยไปดูอะไรพี่บนห้องเหรอพี่
ครับ
มีอะไรอ่ะพี่
ไม่มีอะไรครับมีแต่เมียนั่งซักเสื้อผ้าอยู่ แล้วก็น้ำครึ่งแกลลอน
ครับ
พูดเรื่องจริง
เดี๋ยว ขอดูสร้อยก่อนดีกว่า
อืม พี่ดูเสื้อผม
อยากให้มันใช่เหลือเกินพี่
ทำไงได้ครับไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ต้องบอกว่าสร้อยไม่ใช่นะพี่
โอเคครับพี่
คือตอนแรกที่ผมขอให้พี่หาตัวเลขอ่ะผมอยากให้พี่เห็นตัวเลขจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดมีตัวเลขเนี่ยยืนยันได้เลยว่าใช่แต่ทีเนี้ยตัวนี้ไม่มีตัวเลข ตัวนี้เป็นทองแดง
อืม
จากปฏิยานะเป็นทองแดงชุบทองอีกทีหนึ่ง สร้อยไม่ใช่อะพี่
แหวนก็น่าจะไม่ใช่
เดี๋ยว ขอลุ้นแหวนต่อก่อน
ใช่ครับ ให้เมียมันห่วงจัง
โอ้โหพี่
แต่มันมีตัวเลขข้างในของ
เนี่ยตัวเลข ไม่เกี่ยวเลยครับเดี๋ยวผมหาตัวเลขก่อนนะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ตอนนี้ถ้าสมมติ 18K อย่างที่มันตอกนะแต่พี่เห็นแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นนะ ผมเห็น โอ้ลางๆมากเลย
ครับ
18 มี 8 แล้วก็ K มันพิมพ์ว่า 8K พี่
8K ใช่ไหมครับ
8K อันนี้ถ้าคุยกันในแง่ขายเลยนะวงเนี้ยจะอยู่ประมาณ ไม่เกิน800อันนี้คือผมชั่งรวมอันเนี้ยไอหินเนี่ยก็น่าจะอยู่ 0.3 วงเนี้ยน่าจะอยู่800อันนี้ในกรณีขายนะพี่800แต่คือปกติเขาก็ไม่ซื้อกันหรือว่าจำนำก็ยาก
อืม จำไว้ไม่ได้เหรอพี่
ไหวเหรอพี่
แต่
8
มันไม่ใช่ใช่ไหมมันเป็น8K ใช่ไหมครับ
คือมันตอบว่า 8K อยู่แล้วแล้วทีเนี้ยมันมีเปอร์เซ็นต์ทองบางมากก็คือมันจะต่ำกว่านาคถ้าปกตินาคบ้านเราจะอยู่ประมาณ40 35 40อย่างน้อย35 40ก็คือเกิน 9K ไปแล้วถ้าผมจะเรียกผมก็จะเรียกว่า
ขาย
10K
งั้นขายพี่เพราะว่าพี่ไม่โกหกผมไปแล้วเหรอ
เนี่ยแล้วผมก็จริงๆผมก็เสี่ยงผมก็ไม่กล้าซื้อเพราะว่ามันจะแค่ผิว อันนี้ของใครพี่ ของแฟน
ไอของแฟนครับแม่แฟนให้แฟนมา ใส่อีกทีหนึ่งครับ
เหรอ
ครับ
เอางี้เมื่อกี้พี่จะชวนผมไปห้อง พี่พาผมไปดูได้ไหมผมอาจจะให้พี่วาง1,000ก็ได้เกินกว่าราคาก็ได้แล้วพี่จะเอาออกไม่เอาออกเนี่ย พี่ค่อยตัดสินใจอีกทีนึง
อืม
คือผมรับจำพี่1,000 บาทคือเกินวงเงินของทองที่มันจะเป็นด้วย
ครับ ไปดูห้องก็ได้พี่เผื่อพี่
ผมอยาก
โอ้ย จะ 1,100 ก็อยู่ได้พี่
อ่ะโอเคผมตามพี่ไปดูผมตามพี่ไปดู
ขอบคุณมากครับ
ผมตามพี่ไปดูผมขอเก็บของกัน ก็อยากไปอธิบายนะฮะเป็นของพี่ผู้หญิงเขาด้วย ก็อยากอธิบายนะฮะ
ผมไม่ได้ของเนี่ย ของสู้ให้ไปลูกไม่กินเลย ห้องมันแคบเนาะ
ขออนุญาตครับคุณพี่
แกจะมาอธิบายไม่ใช่ทั้งสองมนุษย์
เดี๋ยวผมที่ผมอยากขึ้นมาอยากอธิบายพี่ผู้หญิงนะครับ
มาพี่ตรงนี้ก็ได้โน้ตนี่ก็ได้
ว่ามันเดี๋ยวรอโอเคแล้วบอกผมแล้วกันนะครับ
นี่ก็ได้พี่
ไม่ พร้อมได้ไหมฮะโอเคนะฮะ
เฮ้ยมันบังอยู่ไม่เป็นไรหรอกครับ
โอเคครับพี่
ไปตรงนั้นแหละ
ขึ้นมา อยากอธิบายพี่ผู้หญิง เพราะว่าเห็นพี่ผู้ชายบอกว่า เป็นของที่พี่ใส่อยู่แล้วก็แบบถอดออกจากคอ ฮะ อะไรประมาณนั้น ก็เลยแบบว่ามาอธิบายว่า เดี๋ยวผมจะรับไว้ ชิ้นไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะฮะก็คือ สร้อยเส้นเนี้ยตอนแรกคิดว่าเป็นนาคนะฮะผมก็ตอนแรกอะพยายามให้พี่ผู้ชาย ลองดูว่ามันมีตัวเลขอะไรหรือเปล่าแต่คือพี่ผู้ชายหาไม่เจอ มันหาไม่เจอแล้วมันก็เป็นลางๆเหมือนอักษรอะไรสักอย่างเนี้ยแต่โอเคไม่เป็นไรเพราะว่า ผมรู้ว่าใกล้เดี๋ยวผมมาดูก็ได้แล้วก็มีแหวนอีกวงหนึ่ง แหวนอีกวงหนึ่งทีเนี้ยสร้อยเส้นเนี้ย ถ้า เป็นนาคมันก็คงอยู่ราวๆประมาณต้องมี 5,000 โดยประมาณนะอันนี้ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนัก แต่เผอิญว่ามันไม่ใช่เลย เส้นนี้มันไม่ใช่มันคือเนื้อของมันคือทองแดง เนื้อมันเป็นทองแดงครับพี่แล้วก็ชุบทองมันก็เป็นเหมือนงานจิวเวลรี่ที่ใส่เล่นธรรมดา ไม่สามารถขายได้ ครับผมโอเคส่วนอันนี้พี่อันนี้ขอคืนนะครับ ทีนี้มีแหวนอีกวง แหวนอีกวงตอนแรกอ่ะคุณพี่ผู้ชายบอกว่ามันตอกไว้ 18K แต่เนี้ยก็ลองดูแล้วแหละตัวเลขมันมีครับมีเลข8กับเลข K มันกำลังบอกผมว่า เอ้ยจริงๆมันไม่ใช่18ถ้าเป็น18อ่ะผมรู้แล้ว18วงนี้ก็คงจะมีต้องมี 2-3 พัน แต่เนี้ยมันเป็นแค่ 8K เนี้ย18กับ8มันต่างกันเยอะ 8K เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ทองก็อยู่ประมาณแค่20กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แต่เนี้ยราคามันก็คงต้องถอดหัวออกอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เพชรมันเป็นพลอยประดับ นะฮะมันก็จะอยู่
ภูมิใจไหมนี่ภูมิใจไหม
อันเนี้ยน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ 2.4 กรัมถ้า 2.4 กรัมราคามันก็อยู่ประมาณราวๆ800แต่ถามผมว่างานแบบนี้ผมรับไหมผมจะไม่รับ เพราะว่าจริงๆอ่ะ ไปหลอมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ และทีเนี้ยมันอาจจะชุบหนาก็ได้นะมันก็เสี่ยงงานพวกนี้มันก็คือมันไม่ได้เกณฑ์มาตรฐานที่เขาปกติทำกัน นะฮะ แต่อันนี้ ผมก็บอกว่าน้ำหนักมันคงอยู่ราว2 กรัม800แต่ผมก็ว่าเอางี้แล้วกันผมคุยกับพี่ผู้ชายมานานก็สักพักหนึ่งแล้วสงสารผมเห็นใจจริงๆเห็นใจจริงๆแล้วผมจะขอ
สงสารเลย
ให้คุณพี่ไว้ 1,000 บาทอันนี้ไม่ต้องขายผมนะฮะไว้คุณพี่ทักผมมาเท่าไหร่ดอกเบี้ยผมก็ไม่เอา ผมจะขอเก็บไว้อย่างงี้
โอ้ยพี่
จริงๆ จริงๆมันไม่มีความหมายเลยครับดอกเบี้ย 1,000 บาทแค่12 บาทต่อเดือนเนี่ยมันไม่มีความหมายจริงๆครับ มันถ้าคุณพี่ได้ไปต่ออะไรเงี้ยมันจะดีกว่า
ไปต่ออีก
เนี้ยวงเนี้ยผมจะขอรับไว้จริงๆราคาซื้อมันคง1,000 กว่าบาทนั่นแหละแต่อันเนี้ยมัน ผมก็รับไว้เป็นงานจำนำแล้วกันที่ 1,000 บาท นะฮะ ครับผมแต่ถ้าขายเนี่ยมันไม่ถึงผมก็จะซื้อไม่ถึงจริงๆช่วยๆกันครับพี่นะฮะ
จำได้ ครับขอบคุณมากพี่
ช่วยๆกันขอบคุณครับขอบคุณครับพี่อันนี้คืนสร้อยก่อนครับ
มาม่าไก่ ครับ
คืนสร้อยก่อนครับพี่
ครับ
คืนสร้อยครับแล้วทำงานอะไรกันครับเนี่ยกำลังจะทำ
ตกงานมาเมื่อโควิดนี่แหละค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ที่บอกอะ
แล้วก็โฮมโปรนะคะเขาไล่ออก
ได้ออกยืมตังค์มา100
ยืม ทำไม
นั่นแหละครับดูพากันอดข้าวจน
เป็นแคชเชียร์แล้วแบบเขาไม่มีปัญหาเรื่องเงินอะไรเงี้ยค่ะ
แค่ 100เดียวเองอะคือ
อ๋อ
แคชเชียร์อยู่ที่ทำงานนั่นแหละ
พูดไม่ออกพูดแล้วจะร้องไห้
เดียวทีนี้เขาเรียกมาคุย
ฮะ แล้วแค่100เดียวเนี่ยเพื่อนๆกันหยิบยืม
ใช่ค่ะ100 เดียว
มาอุดก่อนก็ไม่ได้เหรอครับ
10 บาท ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไปบอกเขา
ครับ เขาไปพูดบอกทำไมก็ไม่รู้ครับ
อืม
นั่นแหละ
ไม่งั้นหัวหน้าไม่รู้เรื่องหรอก
เอาละครับมันฟังความฝ่ายเดียวก็มัน โอเคยังไงสู้ๆแล้วกันครับ
ลูกๆน่าจะอยู่ด้วยเนาะผมน้ำตาลกินกับเมียเมื่อวานถึงจนถึงวันเนี้ย
ฮะ
จริงๆพี่ไม่กินอะไรเลยพูด
ฮะ
ตามตรง
ซื้อซอสมาซื้อ
ครับ
นั่นเลยพี่ซอสกับไอ้นั่นมา
มาม่าเหรอครับไหนบอกมาม่า
แต่ยังดีมันยังมีไอ้
ไม่มีแล้วผมบอกมี 2 บาทวิสุดท้ายนะ
ไม่มีแล้ว เอางี้ผม พี่รับเงินผมซื้อมาม่าให้ผมหน่อยแล้วกันแล้วพี่ช่วยผมกินหน่อยได้ไหม200
ครับ
อ่ะ พี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชาย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ
ซื้อมาม่านะซื้อมาม่า
ครับ โอ้
กินแทนผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้ร้องไห้เลย
ยังไงผมลากลับแล้วครับ
ครับแล้วผมก็ส่งครับ
สู้ๆนะครับพี่
ครับ
สู้ๆนะครับเรายังลูกเก่งครับลูกสอบพระสุธีต้องพาเราไปอีกไกลครับ
เออ ที่มีเฟซมีอะไรไหมครับ
ก็เนี่ยครับพี่เฟซบุ๊กผม
ดูแก
พี่เจอผมจากยังไงดีวะ
นี่อ่ะผม search ดูพี่
ดูจนแบบตาแตก
search ดูพี่ก็มีแต่พี่รับโทรศัพท์
วันนี้ผมเพิ่งกลับมาผมเพิ่งเดินทางกลับกรุงเทพมาไงครับแล้วก็ระหว่างขับทางพี่โทรมาเฮ้ยผมก็ สงสัยว่าไอ้สร้อยเส้นนี้มันก็เอ๊ะมันแปลกๆนะมันถ้าเจอตัวเลขอ่ะมันจะค่อนข้างชัดเจนแต่ถ้าพอไม่เจอ ใช่ไหมครับเนี่ยถูกต้องครับ
ก็ผมเห็นแค่ตัวเลขเลยผมเห็นแค่ตัวเลข
ถ้าไม่เจอตัวเลขมันจะไม่ค่อยชัดเจน
ได้เลย
พี่ได้ดู YouTube บ้างไหมครับ
ยัง
ไม่เคยดูครับ
ไม่ได้ดู
ของผมอ่ะจะทำช่องเกี่ยวกับ การรับซื้อทองอะไรเงี้ยผ่าน YouTube อะไรเงี้ยแล้วก็อัดคลิปถ่ายคลิปผ่าน YouTube
ชื่อ YouTube อะไร
ให้ความรู้
YouTube อะไรพี่ชื่อ
ก็ เพื่อนๆ Gold Master ครับ ก็บางที ก็มีการคาดการณ์ก่อนออกมานะฮะว่าบางชิ้นอาจจะใช่บางชิ้นอาจจะไม่ใช่นะฮะ ก็ ไม่เหนือกว่าที่คาดไว้นะฮะทีเนี้ย ผมก็รับแต่ผมบอกว่าผมจำนะฮะผมจำพี่เขามาที่มูลค่า 1,000 บาทครับ แต่จริงๆแหวนนี้ราคาไม่ถึง 1,000 นะฮะถ้าสมมุติจะตีกันเลยเนี่ย 8K เอาเป็นเศษทองนะฮะเราจะไม่คุยกันเรื่องงานเรื่องอะไรนะฮะ แล้วก็ไอ้พลอยที่บนหัวเนี่ยมันจะไม่มีราคาเวลาถ้าเราแกะหลอมแล้วนะฮะมันจะไม่มีราคาหรือเอาไปทำงานต่อไม่ได้ว่างั้นแหละ ทีเนี้ยผมรับจำคุณพี่เขาไว้ที่ราคา 1,000 บาทแต่ถ้าตีกันเป็นราคาขายจริงๆก็คงราวๆ800อ่ะโดยประมาณนะฮะเพราะว่าทองแค่ 8K นะฮะมันก็คืออยู่นอกเหนือมาตรฐานทองที่เขาทำกันนะฮะ ส่วนมากสตาร์ทที่ต่ำสุดก็คง 9K แต่เนี้ยมันมีทองที่อ่อนมากเลยครับ ในเมื่อมาตรฐานมันไม่ได้มันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้มันก็อาจจะชุบก็ได้แต่เมื่อผมมาเห็นสถานการณ์หน้างานอย่างเงี้ยนะฮะ ผมต้องบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องคิดที่จะช่วยเลยครับพี่ไม่ต้องคิดที่จะช่วย เพราะว่าคนเรา มันมีทางเลือกไม่เหมือนกัน ถ้าสมมุติเรามีกำลังที่จะช่วยคนอื่นได้นะฮะหรือว่าทำให้คนอื่นที่ไปต่อได้นะฮะ ผมว่าผมพร้อมที่จะทำแล้วกันผมพร้อมที่จะทำนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวผมค่อยไปถ่ายแหวนวงนี้ใกล้ๆนะฮะ CU ให้พี่ใกล้ๆนะฮะผมไม่ได้ซื้อคุณพี่เขานะฮะผมว่าคุณพี่ ผมก็ไม่ทราบว่ามันอาจจะมีคุณค่าทางจิตใจคุณพี่เขาบ้างหรือเปล่านะฮะ เขาอาจจะใส่ติดนิ้วมาหรือว่าอาจจะซื้อให้กันอย่างเงี้ยเขาบอกคุณแม่ให้อะไรเงี้ยฮะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะเก็บรักษาไว้นะฮะจนกว่าคุณพี่เขาพร้อมที่จะทักทายมาหาผมแล้วกันครับ ยังไงฝากเพื่อนๆ Gold Master นะช่วยเป็นกำลังใจกด Subscribe นะฮะใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่วยติดตามไว้หน่อยฮะถ้า Gold Master มีเคส แบบนี้ที่ต้องออกไปนะฮะอย่าถือว่าผมช่วยคนนะครับผมถือว่าผมมา ดูนะฮะมาดูอะไรที่พอได้ก็จะได้นะฮะ ยังไงฝากติดตาม Gold Master ไว้ด้วยฮะ EP ต่อไปนะฮะอาจจะมีอะไรที่ได้ติดตามมากกว่านี้นะฮะผมจะเริ่มทำกลับมาทำคลิปใหม่อีกทีนะฮะ ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่เป็นกำลังใจนะฮะขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดี Gold Master ครับ